เธอพร้อมจะโซเดมาคอมกับฉันหรือยัง
<laughs> ได้
ได้บ่โอ้คือง่ายแต่ว่าเอื้อยกู
เออ ง่ายทักนี่
ข้างใดเอื้อยข้างซ้ายหรือ
ข้างพี่ข้างพี่
ข้างขวาพุ่นเนาะ
อืม
อย่าซีดซาดติล่ะ
โอ้ยก็ว่าเจ็บไป โอ้ย
ต่อยค่อยๆทำเป็นซีดซาด
เออ แต่มันเป็นหยังมันคือเคียงเอียดก็ว่าเอียดเป็นน้ำอีหยังน่ะนะความหมายมันคือเป็นแต่ฝ่ายเดียวนี่นะ
บอกว่าถือเด้อตัวนี้เด้อ
เนาะมันเป็นน้ำอีหยังแต่ว่าเอียดเป็นน้ำทาปีใหม่ออกบ่นั่นน่ะความหมายของความคิดของเอียดเด้ หึ
โอ้คันคันคันเป็นน้ำพานี่ บ่แม่นบ่เอื้อย
เนาะมันเป็นมันแม่นบ่นั่นน่ะ แต่ถามเขาก็ว่าเขาบ่ได้ลงพื้นนะเขาบ่ได้เจ็บสนองคือเจ้าเอามันเป็นหยังมันคือเป็นเหมือน
แม่น อันอัน โอ้แขนเจ้ามัน
โอ้ย
เอาเอาเออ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 
มันเลย
เอาเอาเกยเกยข้างไว้ก็ได้เอื้อย
เออ
เออนั่นแหละ อืม
โอ้ย
อย่าทำเสียงอย่างนั้นสิ
โอ้ย
จ้าจ้ากูเบียดนะกูเบียด กูเบียดนะ
มึงเอ้ย
มองไหนมา
เจ้าเด้
ให้กูเบียดแน่จ้า
เฮ้ย
เขากำลังโซเดมาคอมกันมึงนี่มาขัดจังหวะว่ะ
ส่งขึ้นถึงเถอะจ้า
เอ้ย
ส่งขึ้นถึงเถอะ
จังหวะมันนั่งตรงมาได้แล้วเนี่ย
กูสร้างหมอนวด
ถ้าซั่นกูก็นั่งหลังตรงคนจ้า
กอดหัวขวัญเลย
อาที่โกงหลังบ่แม่นทามันเด้ มันจำเป็น
หมอนวดส่งถึงวะล่ะ แต่ว่าเขินบอกไหม
แซวแม่แซวแม่ลูกสาวอายติ
โอ้มีหมอนวดพร้อมตัวนี้
อืม
หมอนวดก็ว่าจะอยู่เลยนี่
บ่เป็นตาอยู่แล้ว
ถึงเมื่อไรส่งกัน
คุยไปคุยมาเจ้าขอเจ้าน้อยขอเข้าห้องน้ำนะบัน
โอ้ยกูเหลือเพียดเลย
ปวดขี้ว่ะ
ตอนนี้ก็มี
คนที่คนบ่น้ำ
น้ำมันจะเป็นเรื่องเลย
บด อืม คือว่าเอื้อย
อืม แบบมันนี้เลยแหละ
โอ้ยรถเกี่ยวกับบังเบียกอ่ะ
เอาแล้วฤดูกาลเนาะเดี๋ยวจะเป็นตัวไล่ให้มันเอี่ยหยุด
อืม
เอาจักสองชั่วโมงไปเลยแบบว่าเอามันเสร็จให้มันอันนี้ไม้ไปเลยไง
อืมเดี๋ยวให้มันแล้วฤดูกาลก่อนจังจัดหนัก
เออ แม่น เอาให้มันแล้วฤดูกาล
เอาให้เธอสมใจอยากไปเลย
<laughs>
ระวังมันจะลง มา ไม่ฮัก
ตึงมือเอ้ย
อืมคือตึงแห้งจังสิครับ โอ้โห โอ้ย มันเป็นไฟเดียวนี่มันก็โคตรอีหลีเด้
เจ็บ
โอ้
อืม
ย
เอาตัวไหน
เอาน้ำเปล่าน่ะลูก
ตัวบ่ตัวน้ำแข็งเบิดกัดตัวน้ำแข็งบ่เบิด
เอาต้นน้ำแข็งมันก็ได้ น่ะเห็นหมดตัวนี้มันเป็นหยังถ้ามันบ่ปวดนะครับ
อืม
เออมันสิเป็นไฟเดียวโลด
ตัวไหน
หงายขึ้นมาป่ะ
หวาย เนี่ยมันคันมันมึนขาเนี่ยมันสิฮู้เลยว่าเฮากดลงไปมันเป็นจังได
อืม
เอามือ
เออน่ะเห็นบ่
น้ำแข็ง อยากขึ้นคือ แกกบ
อย่าทำเสียงอย่างนั้นสิ
เออพวกนี้ล่ะครับ
มาฟังเด้อเทียด เสียงผู้สาวผู้สาวโดนโดนเถื่อ
หาเลย
เอาต่อยเนี่ยอ้อยอ้อยโลด แต่ห้ามไว้มาได้ก็ได้ นี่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  นี่นั่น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 อย่าซีสิ โดนโดนพ่อเถื่อจังสันแล้ว
อยากกลับ
ปีละได้ตั้งเอ่ยเนาะหรือสองเหรอวะ
สาม
สามเหรอเนาะ
อยากกลับกัน
นานบาดบ่ได้ไปหูของเขาบ่
พี่ก็ว่าหนูกลับหน่อย
พี่ก๊อก็กลับไม่ได้อะ เดี๋ยวก็กลับแล้วแม่นวดแป๊บเดียวนึงก็สับกลับแล้ว
อยากกลับอยากพี่ก็กลับกับหนู
พี่ก็จะกลับด้วยเหรอ
พอคือมันมันจะตก มันใส่ข้างนั้น เนาะ แต่ว่า ก่อนน่ะลูกไปเล่นบ้าน เมื่อเคยเหยียดออกมา มันมันบ่ติดนะบ่แตกเลยว่ามันเป็นมันเป็นโค้ง
เออ
แต่มันเจ็บ
เซ็น เซ็นเพื่อนนั่นพี่บ่จัก
มีก้อยนี่นะ
เออ
มันบ่บอกเด้
เออ
บ้านพ่อไปหาข่อย ยังเห็นอยู่เนี่ย มันเรียกสารภาพ
เออ
โอ้ยแม่ก็เลยกินข้าวแล้วเราบอกว่าว่า บ่เรียนบ้านมันบอกว่าลูกบ่บอก
อันเตือนเราบ่
อยากบอกอยากลา
ปวด เรียกแล้วก็
เออ
อย่าย่อขาว่างขาลง เออ เฮ้ยคันทีแล้วละเก่ง โอ้ยยากเลย
ก็เนี่ยนะ และนะ
โอ้
แม่ แม่
สาย
อยากกลับบ้าน
เดี๋ยวกลับเดี๋ยวกลับ
เขาบ่พาจะอยู่ดอกลูกเอ้ย
มันเป็นขางนี้มันสิบ่เกิงกัน
เออไปซื้อรถป่ะนี่หรือเปล่าไปซื้อรถ
มึงมึงมึงสายแม่บอกไหม
โอ้ยเขาจะไปซื้อมันอยู่สนาม
บอก นะ คือใช้ละเงิน
เงินหาร้อยหา พันพันหาพันหก
โอ้คือมีเงินหลายเถอะวะ
บ่เบิดจ้าเทีย
โอ้มันสิเบิดงานยังไงตั้ง
เงิน
อันพันพันหาพุ่น
เขาบ่ได้ซื้อหยังเนาะหำเนาะโอ
โอ้
บ่เบิดจ้าเทีย้
ยจักปีล่ะ
เขาจะไหน
ได้ว่าได้ไหม
อันนี้เรื่องเลย
ได้อีก
อ๋อได้อีก
ไปซื้อบ่ได้ได้ไร
อืม
บ่ได้ ได้ปีหกสามปีหกสี่
มาหนูกับน้องพี่ซอสหนูกับน้อง
เดี๋ยวแม่เสร็จก็กลับแล้ว
เอาไม่ได้
อือฮึ
เอ้ยเพื่อนไป
ไปเล่นน้ำใหญ่ไปไปเล่นปิงปองขอเย็นปิงปองเย่เล่นก่อนเนี่ยไว้
ไป
รอแป๊บหนึ่งลูกเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ก็เสร็จแล้ว
รอแป๊บเดียวเดี๋ยวแม่ก็เสร็จแล้ว
เออแม่เริ่มเก่งแล้วเนี่ย
<laughs>
อ่า มองไหนมองมันเจ็บป่ะ
มองนี่ล่ะ
ยังเจ็บอยู่บ่
นี่ นี่ มองมันเจ็บนะ เออ
ก็ทำ
ก็หนีก็หนีเนาะ
เออนั่นแหละฮัม
พี่จอย
โอ้ย
พี่จอยทำอะไรกับหนู
เดี๋ยวตัวนี้ครับ
โอ้ย พัน กับเขานอนนี้กับเขาแล้วบอก แม่มึงหนีเหรอ
แม่มึงมาแล้ว ไปละเด้อ เร็วเร็ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะพากลับอยู่แล้วไม่อยู่หรอก อืม
หาก้อนกำลังแล้ว
เดี๋ยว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 แป๊บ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 
โอ้
ก่อนขอ
ย
ขอพักคืน
บ่มียาหม่องอยากออกฮ้อนแหน่บ่มีบ่มีอ้อยบ่มี
เรากองสู่ต้มขา
โอ้
มีดสด
ใส่ใบ
เออ
เออ เสือต้มขาข้างเนี่ยเดี๋ยวเขาจะไม่รู้ เออ เออ
โอ้ยหนาวเรียกคนนี้
อืม อืมออกแล้วเด้นี่
ออกแล้วแม่นบ่
อืม
ไม่พอเข้าเลยค่ะ
แต่ว่าอย่าเป็นน้ำเส้นเนาะ
โอ้ยเล็บตรง
อืม
อืม
เลยเนี่ย
อืมออกแล้วนี่
เออ
เส้นน้ำมัน
เออทำ แต่กินให้จังสิบ่ได้เห็นบ่
แน่ ส่งขาขายท่วงตาหำพ่อประกันก็ย่ายตา พ่ออยู่ไฟแดงจอดปุ๊บรถเราติดไฟแดงเปิดกระจกลงมาห้องยื้อไก่บนหามมาสั่นแล้วว่าโอ้ยายอันนี้เจ้าก็อย่าทวงแห้งร้ายมา
เออ
ผมไปส่งลูกผมอยู่โรงเรียนอันยีราฟเพิ่นนั่น
พอกันเออ
เจ้าก็อย่าทวงแห้งร้ายมา
หำสิ โอ้ยขอบคุณค่ะ เอาแหละแล้วดูกันเนาะอย่าหยุดงานอย่าสินัดอันตัวอันนี้รถจะสิไปนัดตัวไว้
ครับครับ ครับครับ
เอามันไหลเอาจักสองชั่วโมง